สวัสดีผู้เข้าแข่งขันทุกท่าน เราได้รวบรวมข้อมูลกฎการแข่งขันเบื้องต้นไว้ในคลิปนี้แล้ว เราหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้เข้าร่วมการแข่งขันทุกท่าน ไปชมกัน การแข่งใน1โบแบ่งออกเป็น 3 เฟส เฟส 1 ลานอีสูตรคุณมีเวลาจัดเตรียมอุปกรณ์สวมใส่ เปลี่ยนไอเทม หรือเปลี่ยนตัวละคร ภายในเวลา 5 นาที เฟส 2 ห้องล็อบบี้ คุณมีเวลาเตรียมตัวในล็อบบี้ 5 นาที ก่อนเข้าสู่สนามแข่งขัน เมื่อเข้าสู่เฟส 3 หรือสนามแข่ง ทีมงานจะนับเขาดาวน์1นาที ก่อนเริ่มการแข่งขัน และคุณมีเวลา 7 นาที เพื่อเอาชนะทีมฝ่ายตรงข้าม เมื่อผู้เข้าแข่งขันพ่ายแพ้ต่อคู่ต่อสู้ในเฟส 3 จะถูกส่งกลับเฟส 2 หรือห้องล็อบบี้ ในกรณีที่เวลาผ่านไป 7 นาทีแล้ว ทั้งสองทีมยังมีตัวละครเหลืออยู่ จะถูกส่งกลับไปยังจุดเกิดเฟส 3 ของทีมท่านทันที เมื่อผู้เข้าแข่งขันถูกส่งกลับเฟส 2 หรือเฟส 3 ห้ามออกจากเกมหรือกลับเมืองเด็ดขาด จะต้องรอทีมงานภาคสนามพาออกจากเฟส 2 หรือเฟส 3 เท่านั้น ในเฟส 3 หรือสนามการแข่งขัน เมื่อเวลาเริ่มนับ 7 นาที ทั้งสองทีมจะต้องออกจากจุดเริ่มต้นภายใน 3 นาที หากไม่ออกจากจุดเริ่มต้น หรือไม่มีการปะทะกันเกิดขึ้น จะถูกตัดสิทธิ์แพ้ในรอบนั้นทันที การตั้งค่าตัวละคร การแข่งขันรอบออฟไลน์ ใน 1 ID จะมีตัวละครอาชีพเดียวกัน 3 ตัวละคร และจะต้องใช้ตัวละครตามลำดับให้ตรงตามรอบที่เรากำหนดไว้ให้เท่านั้น ผู้เข้าแข่งขันมีเวลา 60 นาที ในการตั้งค่าตัวละครทั้ง 3 ตัวละคร ผู้เข้าแข่งขันจะไม่สามารถเปิดคลังคาฟราและไม่สามารถเดลได้ ผู้เข้าแข่งขันจะต้องจัดตั้งกิลด์และรับสมาชิกให้เรียบร้อย ในช่วงเวลาตั้งค่าตัวละคร 60 นาที โดยตั้งชื่อกิลด์ชื่อเดียวกับลำดับ ROS ID ที่ได้รับ กฎการแข่งขันภายในงานแข่งออฟไลน์ เมื่อถึงเวลาตั้งค่าตัวละครหรือแข่งขัน ให้ผู้เข้าแข่งขันนั่งประจำที่ของตนเอง ห้ามผู้เข้าแข่งขันทุกคนจับเมาส์และคีย์บอร์ดก่อนได้รับสัญญาณจากทีมงานภาคสนาม ในกรณีหลุดออกจากเกมภายในเฟส 1 หรือเฟส 2 ให้ผู้เข้าแข่งขันกลับมาออนไลน์อีกครั้งภายใน 3 นาที เมื่อการแข่งขันเฟส 3 เริ่มต้นขึ้นแล้ว จะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าสู่สนามอีกครั้ง กฎการแข่งขันทั่วไปและการตัดสิทธิ์โปรแกรมอื่นๆ ที่ไม่ได้เป็นทางการ จะไม่สามารถใช้งานได้ หากตรวจพบทั้งก่อนเริ่มหรือหลังจบการแข่งขันก็ตาม ทีมดังกล่าวจะถูกตัดสิทธิ์ในการแข่งขันทันที ผู้เข้าแข่งขันจะต้องใช้อุปกรณ์ gaming gear ที่ทางทีมงานจัดเตรียมไว้ให้เท่านั้น เมื่ออยู่ภายในเกม จะต้องใช้หน้าต่างสนทนาภายในกิลด์หรือปาร์ตี้เท่านั้น หากใช้แชทสาธารณะจะถูกตักเตือนและตัดสิทธิ์ในครั้งถัดไป เมื่อหมดเวลาการแข่งขัน 7 นาที ทีมที่เหลือตัวละครมากกว่าจะเป็นทีมที่ชนะในโบนั้น หากไม่สามารถตัดสินทีมที่ชนะได้ ภายใน Best of 3 หรือ Best of 5 ตามที่กำหนดไว้ กฎคำนวณตัวละครที่เหลือจากทุกโบในรอบนั้นๆ จะถูกนำมาใช้ทันที โดยทีมที่มีตัวละครเหลือรอดมากกว่าจะเป็นฝ่ายชนะ การแข่งขันรอบ Tie Break Match หรือแมตช์เสริม จะถูกนำมาใช้เมื่อตัวละครของทั้งสองทีมเหลือเท่ากันในทุกๆโบก่อนหน้านี้ ในการเล่นรอบ Tie Break Match อาชีพ Archbishop จะถูกสั่งให้ออฟไลน์ และหากทีมใดทีมหนึ่งมีตัวละครแรกที่ตายก่อน จะเป็นผู้แพ้ทันที ทั้งนี้ผู้เข้าแข่งขันทุกท่านควรศึกษากฎการแข่งขันและรายละเอียดอื่นๆ เพิ่มเติม เพื่อรักษาสิทธิ์และความสนุกของการแข่งขัน